ทุกคนรู้ไหมครับว่าพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพรบนั้นคุ้มครองอะไรบ้าง พรบคือการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ ซึ่งภาครัฐบังคับให้รถทุกคันต้องทำ เพื่อเป็นการให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือประชาชนทุกคนที่ประสบอุบัติเหตุจากการใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิต คุ้มครองสูงสุดถึง สามแสน บาทต่อคน หรือคุ้มครองในส่วนของความเสียหายต่อร่างกายสูงสุด แปดหมื่น บาทต่อคน ยกเว้นผู้ขับขี่ฝ่ายประมาทที่จะได้รับความคุ้มครองแค่ค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้น ดังนั้นรู้แล้วนะครับว่าพรบสำคัญขนาดไหน อย่าซื้อพรบเพียงแค่กลัวโดนตำรวจจับ เพราะว่าเรื่องนั้นน่ะเล็กน้อยครับ โดนปรับแค่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่พรบให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด จ่ายเงินเพียงหลักร้อยได้ความคุ้มครองเป็นหลักแสนหรือหลักล้าน สนใจทำพรบกับ Cool Bump นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางช่องข้อความนะครับ โปรโมชั่นพิเศษครับ พรบรถเก๋งนะครับ ราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรถกระบะนะครับ ก็ราคาพิเศษครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ